ร้านกระเพราเราเด็ด
พิกัดร้านก็จะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงไหสี่หูนะคะ เลยเซเว่นอีเลฟเว่นบางระจันมานิดนึงก็จะมีซอยเข้ามา เป็นซอยเรียกว่าตลาดโต้รุ่งบางระจันนะคะ เข้ามาประมาณ ยี่สิบ เมตรค่ะ เข้ามาข้างในก็จะเจอเลย เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้าหรือไร อ๋อค่ะ อันนี้ผัดเบคอนกากหมูนะคะ ก็มาเปิดร้านที่นี่นะคะ ร้านกะเพราเราเด็ดกับพี่อ้อนนะคะ
คำว่าเด็ดของเราเนี่ยมันก็คือประมาณประมาณเนี้ยเนี่ยที่เราเด็ดกะเพราอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็รู้สึกว่าชีวิตฉันต้องเริ่มเด็ดกะเพราแล้วมันก็เลยกลายเป็นกะเพราเราเด็ด
อ๋อ ที่เด็ดเนี่ยหมายถึงเด็ดใบกระเพรา แต่รสชาติอาหารก็เด็ดไม่แพ้กันนะ
ตอนที่จะมาทำร้านเนี่ยเราก็ทำมาหลายอาชีพเหมือนกันเนาะแล้วตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมเราก็มานึกถึงว่าอะไรที่เราจะต้องหาตังค์ได้ทุกวันเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราต้องขายอาหารนี่แหละ คือจริงๆร้านเนี่ยเป็นไอเดียพี่แต่ว่าสูตรเนี่ยคือสูตรของพี่บีเลยทุกอย่างในร้านเนี่ยเพราะพี่บีเขาทำอร่อยอยู่แล้ว
พอดีได้ไปเป็นกุ๊กมือหนึ่งคอมมีวันนะคะ อยู่โรงแรมที่จังหวัดกระบี่อะค่ะ ที่เกาะพีพี
เราก็เริ่มจากขายกะเพราหมูมาก่อนหลังจากนั้นมาก็เริ่มหมูกรอบเริ่มทำกับข้าวอย่างอื่น
พอดีใจมันแบบว่ารักในในเรื่องการทำอาหารนะคะ ชอบทางนี้
อย่างหน้าที่หลักๆเรื่องการปรุงอาหารรสชาติอาหารเนี่ยก็คือให้พี่บีเป็นคนจัดการหมดเลยอย่างของพี่เนี่ยก็ช่วยในเรื่องคิดเมนูให้บางทีแล้วก็ออกแบบร้านออกแบบป้ายออกแบบเมนูออกแบบโลโก้อย่างเงี้ยก็จะช่วยทำกันสองคนแล้วก็มีลูกน้องมาช่วยบ้างประปราย อันนี้เป็นคะน้าหมูกรอบ เมื่อคืนนี้มันมีลูกค้ามาเขาบอกว่าเขาไม่เคยกินรสชาติแบบนี้ที่ไหนในสิงห์บุรีมันเป็นรสชาติที่เขาตามหาเขาเคยไปกินที่นครปฐมแล้วเขาก็ไม่เคยได้ทานรสชาติแบบนี้อีกเจอคนพูดอย่างเงี้ยหลายๆคนแล้วนะ ก็พยายามเลือกสรรวัตถุดิบให้มันดีๆข้าวเราก็ใช้ข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์กะเพราก็เลือกส่วนที่ใบใหญ่ๆแล้วก็ใบหอมมากก็อยากให้ลองมากินกันเราก็พยายามจะคิดจุดขายของเราแต่มันนึกไม่ออกต้องมาชิมอ่ะ
ข้าวผัด ลูกก็ชอบกินข้าวผัด
แล้วเราก็มีความสุขกับการที่เราได้ทำลูกค้าชอบ เราทำอาหารและลูกค้าบอกว่าอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเราก็อยากทำ ทำแล้วเรามีความสุขจริงๆ